คุณผู้ชมคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้เราจะมีการร่วมชุมนุมรำลึก สอง ปี สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะแวะไปร่วมกิจกรรมกับเราได้ค่ะ เราจะมีการถ่ายทอดสดด้วย โดยในวันนั้นนะคะกำหนดการพิธีการคร่าวๆก็จะมีพิธีสงฆ์สังฆทานและบังสุกุลผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาก็จะมีกิจกรรมบนเวที แต่ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีจะมีวิดีโอลิงก์จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะเข้ามาด้วย แล้วก็สำหรับกิจกรรมภายในบูธของเอเชียอัปเดตของเราเองนะคะ เราก็จะยกทีมผู้ประกาศข่าวเอเชียอัปเดตไปร่วมกิจกรรมในวันนั้นทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันเสาร์นี้สามารถที่จะแวะไปได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ที่สี่แยกราชประสงค์ค่ะ
ใช่แล้วนะครับส่วนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับโดยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นายนะครับวางกำลังในการรักษาความปลอดภัยในทุกจุดของการจัดงาน
ค่ะ
รำลึก สอง ปีสำหรับเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์ครับซึ่งก็เชื่อนะครับว่าแกนนำหลายคนก็จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมรำลึก สอง ปีในวันนั้นอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเป็นจำนวนมากซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับนั่นก็คือเหตุการณ์พฤษภาทมิฬโดยทางด้านของมูลนิธิพฤษภาประชาธรรมครับได้จัดงานรำลึกปีที่ ยี่สิบ เหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับโดยมีตัวแทนจากทุกภาคส่วนร่วมวางพวงมาลาและกล่าวสดุดีเหล่าวีรชนผู้ล่วงลับครับ บรรยากาศภายในงานรำลึกครบรอบ ยี่สิบ ปีพฤษภาประชาธรรมซึ่งจัดขึ้นที่สวนสันติพรถนนราชดำเนินถือเป็นครั้งแรกที่จัดกิจกรรมใกล้กับสถานที่เกิดเหตุพฤษภาทมิฬโดยภายในงานมีตัวแทนจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมครับอาทินายจตุพรพรหมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนายปริญญาเทวานฤมิตกุลประธานคณะกรรมการจัดงานนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์ตัวแทนผู้นำฝ่ายค้านได้ร่วมกันวางพวงมาลาและกล่าวสดุดีเหล่าวีรชนผู้ล่วงลับครับ โดยนายจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายรัฐบาลได้กล่าวสดุดีวีรชนว่าขอแสดงความไว้อาลัยกับผู้ล่วงลับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะเป็นแรงผลักดันให้มีการสร้างอนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรมเพื่อสรรเสริญทุกคนในเหตุการณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
การสร้างอนุสาวรีย์วีรชนนะครับรัฐบาลที่เกิดขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์พฤษภาเคยคุยกับผมหลายคนว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยทันทีนี่พูดในปี สองพัน ร้อยสามสิบห้า
ชีวิตของวีรชน
แต่ว่าปรากฏว่าผ่านไปยี่สิบปี
แน่นอนความป่าเถื่อน
ก็ยังไม่เห็นอนุสาวรีย์นะครับ เพราะฉะนั้น
ทำให้เรา
นะครับวันนี้กระดูก
ไม่เคยลืม
ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ สี่สิบชีวิตจากแปดสิบชีวิต
เรายังจดจำภาพเหตุการณ์
ยังไม่มีโอกาสประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่พี่ๆเราได้ร่วมกันต่อสู้
นะครับ เพราะฉะนั้น
เรายังจดจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้ดีเสมอ
การร้องขอเพียงแค่กระดูก การร้องขอเพียงแค่อนุสาวรีย์
มาปีนี้
ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนไทย
ตัวเลขคล้ายๆกัน
นะครับ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบผู้ที่เกี่ยวข้อง
ปีสามห้าปีห้าสามความกลับกันแต่เรา
จะต้องดำเนินการให้ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรียกร้องน้อยที่สุด
ก็ยังถูกเข็นฆ่าอยู่เช่นเดิม
เมื่อเทียบกับชีวิตที่เสียไป
และ
ขณะที่พลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้กล่าวว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเหตุการณ์พฤษภาทมิฬยังคงเป็นเป็นบทเรียนการสูญเสียเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยเมื่อบ้านเมืองไม่มีความเป็นธรรมขณะที่ในปัจจุบันมีการเรียกร้องหาความปรองดองซึ่งรัฐบาลต้องเข้าใจความหมายของการปรองดองอย่างแท้จริงก่อนครับ
จะต้องเป็นหลัก ภาคประชาชนต้องเป็นหลักด้วยนะครับ และก็จะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมี นักวิชาการเข้ามาร่วมกัน ทำการปฏิรูปครั้งใหญ่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะคณะผู้บริหารเป็นครั้งเป็นคราว ก็กลับมาสู่จุดเดิมอีกนะครับ แล้วเวลาก็เสียไปคิดดูสิฮะนี่ยี่สิบปีแล้ว ก็ยัง ไม่ไปไหนนอกจากไม่ไปไหนยังทรุดต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ด้านนายปริญญาเทวานฤมิตกุลประธานคณะกรรมการการจัดงานพิธีการรำลึกครบรอบ ยี่สิบ ปีพฤษภาประชาธรรมกล่าวถึงการจัดงานในวันนี้นะครับว่าเพื่อระลึกถึงวีรชนผู้สูญเสียและสะท้อนให้สังคมเรียนรู้จากเหตุการณ์ในอดีตเป็นบทเรียนว่าความรุนแรงไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นองเลือดขึ้นอีกในช่วงเดือนพฤษภาคมเมื่อสองปีที่แล้วครับ ทั้งนี้นายปริญญายังกล่าวว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาความขัดแย้งรอบใหม่แต่สิ่งที่ควรทำคือการบอกประชาชนทั้งประเทศถึงการเลือกคนมาบริหารประเทศซึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดควรเป็นบทเรียน ส่วนความคืบหน้าการสร้างอนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรมที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเดิมมีกำหนดแล้วเสร็จในปีที่แล้วแต่เกิดความล่าช้าเนื่องจากไม่มีความชัดเจนเรื่องที่ตั้งมีการแก้ไขแบบก่อสร้างหลายครั้งโดยอนุสรณ์ดังกล่าวสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่เตือนใจไม่ให้ประชาชนนั้นใช้ความรุนแรงครับ ทั้งนี้งานรำลึกครบรอบ ยี่สิบ ปีพฤษภาประชาธรรมจัดขึ้น สอง วันคือในวันนี้และวันพรุ่งนี้โดยมีพิธีวางพวงมาลาสดุดีวีรชนเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การจัดแสดงประติมากรรมประชาธิปไตยและศิลปะจัดวางการอ่านคำประกาศเจตนารมณ์พื้นที่ปลอดอาวุธถนนราชดำเนินรวมทั้งการเสวนาถอดบทเรียน ยี่สิบ ปีพฤษภาสู่การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและความเป็นธรรมและมหกรรมดนตรีและศิลปะวัฒนธรรม